โอเคครับ Hello YouTube วันนี้เราจะมาประกาศผลเกี่ยวกับอีเวนต์ KeyMailer Event กันนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันประกาศผลนะครับ ที่เห็นไม่มีไอคอนนะครับ
<laughs> โง่
เพราะว่าเราไม่ได้ตัดต่อในส่วนนี้ เพราะว่าเราวาดโดย sketchbook นะครับ เรา แล้วเราก็เอา template โดย Photoshop นะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว ไม่ใช่ นี่มันเสื้อวิกแอมมัน loser โอเคครับ ซึ่งกิจกรรมของเรานั้นต้องต้องเปลี่ยนกฎไปนิดนึงนะครับ เกมที่เราจะแจกสามเกมเหมือนเดิมครับ ซึ่งก็จะมีเกม Batman The Telltale Series LootHeroDX และ CrimeSharp นะครับปุ๊บฆาตกรฆาตกรคมนะครับว่าภาษาไทยนะครับจริงไหมล่ะโอ้ซึ่งกฎของเรานะครับ เราเราผมว่าเอ้ยเดี๋ยวเออมั่วเลย ซึ่งผมกะว่าจะแจก คนนึงไปเลยสามเกม แต่คราวนี้ มีแต่คนบอกว่าให้ให้แจกคนละหนึ่งเกม อ่ะ ช่างมันเถอะครับ ซึ่ง เราเรียงลำดับตามราคาความแพง LootHeroDX ราคาเจ็ดเก้าบาท CrimeSharp ราคากี่บาท
ไอ้รู้ได้ไงวะไม่ได้ดู
แต่แต่ฉันคิดว่าน่าจะ
แพงกว่า
แพงแพงกว่า LootHeroDX และ Batman The Telltale Series ราคา สี่ร้อยห้าสิบเก้า
ไฮ
บาทครับ
ไฮไลท์ไฮไลท์
ซึ่งโคตรแพงนะครับ ไฮไลท์นะครับ เกมนี้ดีมากครับ ขอวันเดียวปุ๊บได้เลย โอเคครับเรามาจับฉลากกันเลยนะครับ ซึ่งผมก็มี อ่ะ เดี๋ยวขอ reset แป๊บ นี่ครับ ซึ่งเราก็ทำการจับจับฉลากเลยแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์เคลียร์
เคลียร์เคลียร์โอเค
โอเคครับ ซึ่งผู้โชคดีของเรานะครับ ผมผมนับตามเพื่อนที่ผมไปแสวงหามาก่อนนะครับ เพื่อนเพื่อนจะอยู่เลขแรกๆครับ ส่วนคนที่ขอมาจะอยู่เลขหลังๆนะครับ ยศหนึ่งเพื่อน เกรกสองเพื่อน วินนี่สามเพื่อน เลโอสี่เพื่อน เคเคห้าเพื่อน ไททันหกเพื่อน
เลือด
ซานต้าเจ็ดเพื่อน โอเคครับแล้วแล้วก็มีเพื่อนแค่เจ็ดคนนะที่ที่ขอขอมา
เอา สรุปเจ็ดคนหรือแปดคนวะ
เจ็ดคนแต่เขียนผิดโอเคเขียนในหนังสือผิดไปไม่เป็นไรนะโอเคต่อไปนะคนที่แปดนะครับ มายาล่าเกมแพตเตอร์ อันนี้ ยูทูบ นะ ต้องอย่างต้องอย่างนี้ที่ YouTube ใช่ไหม เค บี เอ็น James ที วี เก้า YouTube
มานัด
มนัสพรนิเวศ สิบ โมมอนจานสเกม สิบเอ็ด โอเคครับ ซึ่งเราก็จะมาสุ่มกันเลยนะครับ
ซูมกันเลยนะครับซูมเลย
โอเค ซึ่งเราก็ต้องนับจากอันดับหนึ่งกันครับ อันดับที่หนึ่งได้แก่ เลขเจ็ดนะครับ อันดับที่หนึ่ง
ซานต้า
เจ็ดซานต้านะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ ซานต้าของเรานะครับ ขึ้นเลย ต้นหนึ่งนะครับ ที่สองนะครับ เกมชามชาร์ปนะครับ เก้าครับ มนัสพรนิเวศครับ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่
เออ จริง ลืมไป เค พี เอ็น นี่ว่า เค พี เอ็น James ที วี พูดผิดไอชิปเป๋ง ซึ่งก็ลืมไปอีกแล้วนะครับ โอเคก็ได้เขาก็ได้ชามชาร์ปไปนะ เกมสุดท้ายนะ LootHeroDX ครับ เกมที่โคตรไม่ไฮไลท์นะครับ จะเป็นใครไปได้
นอกจาก ไอ้วินนี่นั่นเอง
เออครับ ซึ่งที่หนึ่งคือซานต้านะครับ ที่สองคือ เค พี เอ็น James ที วี ที่สามคือวินนี่นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เขียนใน description หรอกเพราะว่า
ไม่ไม่ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้น
โอเคซานต้าก็จะได้
โอเคครับ
Batman-TheTelltaleSeries
อู้
วินนี่ก็จะได้ LootHeroDX ส่วน
เค พี เอ็น
เค พี เอ็น ก็จะได้ชาร์ปชาร์ปจบ
โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนก่อนนะครับ สวัสดี